ดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ Likeheven นะคะ วันนี้นะคะเรามีส่งมอบงานนะคะสระว่ายน้ำสวยๆนะคะที่ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เขตตลิ่งชันนะคะ บ้านคุณอัญชลีนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ขนาดสระนะคะ ความกว้างด้านนี้นะคะจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะคะ ส่วนความยาวนะคะจะอยู่ที่ สิบสามเมตรนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะมีบันไดยาวนะคะสำหรับนั่งนวดจากุซซี่นะคะ แล้วก็จะมีบันไดนะคะสำหรับเดินลงสระสองขั้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ความลึกนะคะสระนี้จะไล่ระดับนะคะ มีสามระดับนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะอยู่ที่เมตรยี่สิบนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้จะอยู่ที่เมตรสี่สิบนะคะอ่าตรงสระใหญ่ตรงนั้นนะคะจะอยู่ที่เมตรแปดสิบเลยนะคะ ในสระนะคะปูด้วยกระเบื้องคอตโต้ลายหินธรรมชาตินะคะ ขอบสระนะคะปูด้วยพอร์ตเลนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำสีฟ้าสวยๆเลยค่ะ ส่วนตรงมุมนี้นะคะจะมีจากุซซี่สามหัวนวดผ่อนคลายแรงๆฟองแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีไฟสระนะคะเป็นสลับฟันปลานะคะ มีทั้งหมดหกดวงนะคะ เป็นไฟสระสีขาวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Likeheven นะคะ เรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ